ฮะ
เนี่ยที่ผมอุ้มอยู่เนี่ยเปเนี่ย
ไม่มาเนี่ยผมเนี่ยโจรเนี่ยผมคือโจรเนี่ยแต่นี่มันเลเบลหรือเปล่าครับคุณตำรวจ
วางก่อนวางก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะศพพูด
อันนี้คือ
แล้วไม่ถ้าศพพูดไม่ได้แล้วตำรวจเล่นมั่วแบบนี้กูพูดไม่ได้เหรอฮะ
มึงแล้ว
ตำรวจ
เลขอะไรน่ะ
679 679 500 บาท
อยากเล่นกดใช่ป่ะได้อยากเล่นกดใช่ป่ะได้เดี๋ยวคุยกันก็ได้อยากเล่นกดใช่ป่ะ เอาผมไปโรงพยาบาลเลยครับคุณหมอ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มัน679ใช่เหรอ
11162 1162
ไปกดแน่นซะแล้วไปกดแน่นซะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับคุณตำรวจเดี๋ยวเจอกัน
1162 1612 1612